สวัสดีค่ะพี่น้อง คนมักเลาะอีสานอินดี้ค่ะ มื้อนี้มีหยังวะตีเพียสาวซ้ำหน่อย
ยำ
โอ้วางสั่นบ่
มื้อนี้มีหยังวะตี
ที่ป้าไปบอก
เบิ่งค่ะ
บ่รู้จักฮอดชื่อมัน
คนเก่าคนเดิมค่ะ แม่ครัว <laughs>
<laughs>
วันนี้ทำอะไรคุณยาย
อีหยังล่ะเนาะ
สวัสดีจ้า
อีหยังล่ะน้องฟ้า
ยำค่ะมื้อนี้
ยำมีหยังแน่
ใส่เห็ดใส่หมู
เออ มีเห็ดมีหมู
ผ้าขี้ริ้วแน่ค่ะ ค่ะ
สิก็บ่ถือหมูตอนนี้
อืม
มีหอมแดงติไก่
ค่ะ
มีผัก
อีหยัง เออ มา
มะเขือเขือ
เขีย เออตีเขียเครือโอ้ยฟ้าโหย
บักนาว
มีผัก
เห็ดเลย
จวดค่ะบัดนี้
อ่า
เอาตามสูตรยายล่ะใส่หยังก็ใส่ก่อน
ส่งใส่กันเบิดตัวตี
ถ้าก็บ่ปรุงก่อน
เอาปรุงจังได๋ใส่กันเฮาจังคนตัว
เออเอาบัดนี้ใส่ตามใจฉัน
เอ อ
ผ้าขี้ริ้วฮะ
เออ นี่บ่ไปขี้ริ้วล่ะ
ใส่หยังลงก็บอกแหน่
ที่โอ้ยก็บอกว่าเป็นน้องมองจักฮอดซื้อมันพุ่นล่ะ
เออ
มองจักฮอดซื้อพุ่นล่ะหมู หมูหยังนี่น้องฟ้า
ไม่รู้
หมูละเอียดค่ะ
ที่
ใส่ลงไป
ว่าซั่น
หมูสับ
บ่บาด จะใส่พริกใส่พริกอยู่บ่เดี๋ยว
ขาวจนพูน
แม่ครัวคือยายทำ
ฟ้าใส่ อ้าวแม่ครัวคือยายทำ
พี่ฟ้าก็พูดไปสี่พูด
อืม
อันนี้พี่น้อย
อันใดใส่ก่อนมะนาวบ่
มะนาวใส่ที่หลัง
อันนี้ใส่ไปนี่บ่ ให้มะนาวป้าก็ปลาร้าแต่มะนาวมะพร้าวส้มโอ
มะนาวแล้วกะ ใส่บักเขียเขีย
ใส่เปรี้ยวไหมโอ้
ใส่ดำ
ใส่เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยว
บ่บัดนี้
ใส่ในเปรี้ยวแล้วใส่น้ำ
แล้วก็ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาปลาร้านิดหน่อย
เอา
ก็ใส่ ขี้หมา
ห้อยจะวางสั้น
กระเทียมดองลงไป
ดอง
ปกติเฮาสิเฮ็ดน้ำยำก่อนเนาะพี่น้อง
นี่บอกกระเทียมดอง
อืม
ผู้เฒ่าค่ะ เราเลย <laughs> เราก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ไปก่อน สูตรไผสูตรมัน สูตรเพิ่นต่างหาก
เฮ็ดน้ำ ปรุงน้ำปรุงหยังได้แล้วก็จังอันนี้แบบที่อันนี้ใส่ไปนี่น้อง
ย่างจ้า
จากแล้วบ่ได้เป็นผู้เฮ็ด
บ่ที่แรกใส่น้ำลวกไหม
โนค่ะ ไม่ได้ใส่
เอ ใส่อยู่บ่หึ
แล้วแต่
ไม่
ไม่ ใส่อยู่บ่หึมันสิบ่อัน
ยังไม่ได้ใส่
บานนั่นแต่ว่าคือบ่มัก สูตรใครสูตรมัน
ใส่แนวเข้มค่ะบัดนี้
ต้องไปใส่บักพริก
ใส่น้ำปลาใส่เกลือไหมคะ
ใส่
เอามาสิ
ใส่ดิ
แซ่บเด้อพี่น้องเอา
เดี๋ยวไม่ตีแล้วเหรอนี่ไงทำไมไม่ใส่
ทันได้ฮอดใส่อยู่
ใส่แล้ว
เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง บ้านเฮา
อีสานเด้อ
เป็ดเฒ่าทอง
ใส่หัวมันด้วย
แดดกำลังออกค่ะฝนกำลังเซา ฝนเซาตกแล้ว ฟ้ากำลังงามพุ่นน่ะ บรรยากาศกำลังดีค่ะ
คุกจากไสล่ะ
จ้า
คุกจากทางใดล่ะโกกนี่เตี้ย ใส่หอดมือสดๆเลย ใส่รสดีอยู่บ่ล่ะ
ไม่น้ำเย็นบ่
ตามใจ
บ่แม่บ่ได้กินน้ำกิน เอาเกียร์มาจอดนี่ เกลือไม่ใส่ เสียกันเลย
เนาะอ้ามทำไมไม่ใส่บอกเสียเสีย
เออเดี๋ยวฉันทรงก่อนฉันทรงคุโรคุโรก่อน ให้มันเข้าที่ก่อน
ให้มันไม่เข้าที่
ฉันจิ้มนัวก่อนนะ
ฮ่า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  ช้อนงอ
ไม่เปรี้ยวปันไดปะ
ช้อนมันงอ
น้ำตาลน้ำตาลกระเทียมดองสิบ่ใส่
ช้อนงอ
ใส่เลย
เอาพี่น้องคนไปซิมไปค่ะ
ยายพ่อนบอกเพิ่นว่าคนสะคนขัวตลอด
คนขวาปะ
เพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินมันจังแซ่บ แต่ว่าเฮาบ่ได้บัดนี้ฉันเฮ็ดไปทั่วโลด
อ่ะ
อร่อยแล้ว
อ้าวเจ้าขึ้นใส่
ใส่น้ำตาลอีกบ่
เกิดนักเรียนแย่ตาย
เปรี้ยวน้องบัดนี้กู
ก็ใส่น้ำตาล
ใช่ใส่มันเหมือนกัน
ฮ่า ฮ่า เอเอเอ
อันนี้สิยังบ่ทันได้ใส่บักพริกนะคะเพราะว่าทั้งมีเด็กน้อยทั้งผู้เฒ่า
เอ
เฮ็ดแยกก่อน จักหน่อยสิใส่เผ็ดทีหลัง
ปลา
แล้วใส่หอม
ใส่น้ำปลาเยอะๆ
อย่าปักแม่คิดว่า
อร่อย
ไม่อร่อย
ว้ายอร่อย
ไม่อร่อย
นั่น เนี่ยไปแบบนี้ได้ที่ไป
ที่เมืองรู้ภาษาแซ่บบ่
ไปใส่ซิมไป
ไม่แคบ
บ่ได้บักทั่วใส่บ่ล่ะนี่
บักทั่วหยัง
อร่อยแล้ว หนูอร่อยแล้ว
แซ่บแล้วบ่ยาย
เอาปากใส่
ของเด็กน้อยผ่านไปแล้วค่ะเปลี่ยนเชฟใหม่บัดนี้ เผ็ดกว่าเดิม
ถูกปาก
ใส่พริกก็จะเผ็ดอยู่ดอก
นัวไป
เขาที่เป็นผู้เฮ็ดเลย
ซิมเบิ่งใหม่ ติดต่องานได้เด้อค่ะทินชัชวาลช่วงนี้กำลังว่างค่ะ จับกบแย่งแวนอยู่ซุมื้อนี้
ว่าง จนขึ้นอืด
<laughs> ผู้ใดมีงานร้องเพลงนะพี่น้อง งานฟรีก็ไป
ว่าแต่มันงาน
<laughs> ว่าจะมีเขาเลี้ยง
ฟรีก็ต้อง มันคือตรงนี้ กินไหมคะ
ย้ำก็บ่ยำ
อืม
น้ำน้ำ
กินมีดนะ
ซานเป็นตะเดือดแน่
อืม
เป็นได
ใส่น้ำตาลเยอะๆจะได้ผอมๆก็ ลดให้กินหวานให้กินเค็ม
อืม อ้วนเยอะ
อ้วนไม่อ้วนหรอก
ว่าไปบัด โอเคพี่น้อง
โอเค ตักให้ไหม ตักใส่นี่ไหม
เทใส่จาน
ทาย
เอ๊ะจังสีเลยบ่
เอาเทบัดนี้พี่น้องแม่น จวดเลยล่ะค่ะ
ยำ
เฮ้ยจานบักใหญ่ค่ะบัดทีนี้
เป็นตาแซ่บแท้
จะแซ่บบ่
แซ่บไหม
มันไม่อย่างเลย
อืม
มีแต่ของผู้ใหญ่กิน
ก็พี่ฟ้าบอกไม่กินไม่ไปกิน
มีบักพริกแล้ว
เอาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง โซ้ยตัวบัดทีนี้ อ่ะกินค่ะพี่น้องบัดนี้ตักคำใหญ่ๆ
ซุมื้อนี้จ่อยบ่ได้พี่น้อง จ่อยแล้วหาใส่ชุดง่ายเราต้องเพิ่ม
<laughs> จังบ่ได้เสียเสื้อผ้าติ
อืม เฮ็ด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 
อ่า
อืม
มาค่ะพี่น้อง คลิปต่อเนื่องค่ะเฮ็ดแล้วก็กินบัดนี้
แกงเผ็ด
บ่กินมั้งดู
แต่ก็บ่เผ็ด
ยายทองบ่กินพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บบ่ยายเฒ่า เอาถามว่าแซ่บบ่ ได้ยินบ่ถามแซ่บบ่
แซ่บ
เผ็ดบ่บัดนี้
ก็บ่เผ็ดปานใด
บ่กินได้อยู่ติตักใส่จานไว้ กินอีกจักคำให้เบิ่งก่อนนะ ขีดสดอีกจักคำให้เบิ่งก่อนนะ
สดให้เขาเบิ่ง
เออ
ใส่บักพริกกินไว้นี่ แม่ใส่บัก
เด็กมา
ให้ยายสดก่อน
แม่ใส่บักพริกกินไว้
สองหน่วย
แม่สองหน่วยคือเผ็ดแท้
เผ็ดนี่
ไปพระไทยโยกไป ให้พ่อทิน